สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง เจ เจ หนึ่งสองห้า นะครับ วันนี้อาจจะพามาดูทริค ของคนจีนนะครับ ซึ่งทริคนี้จะต้องใช้ อี ซี ยู พุ่งนะครับ ซึ่ง อี ซี ยู พุ่งกว่าจะมาก็อีกแป๊บเดียวก็มานะครับ เพราะเดี๋ยวก่อนที่จะ อี ซี ยู พุ่งสีเหลืองเข้า อี ซี ยู พุ่งสีม่วงจะเข้าก่อนครับ ซึ่งมันจะพุ่งใกล้กว่าเล็กน้อย แต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็รอได้เลยอีกไม่กี่เดือน เดี๋ยวเราใช้ทริคนี้แน่ๆ ซึ่งทริคนี้อยู่แถวหน้าเส้นชัยนะครับ มันจะสามารถพุ่งเข้าเส้นชัยได้แบบ เอาง่ายคือใช้รถคลาส D ใช้ทริคนี้ แซงรถคลาส T ได้เลย แบบถ้าแบบอยู่ใกล้ๆกันนี่คือแซงได้เลย ด้วยทริคนี้นะครับ นี่ใกล้ถึงแล้ว ซึ่งถ้าใช้ลายปกติมันก็จะ พุ่งช่วงๆที่มันตกลงมาใช่ไหมครับ นี่ครับข้างหน้า คอยดูนะ ไปแล้วก็เลี้ยวให้ชิดขอบครับ แล้วก็เร่งความเร็วนิดนึง แล้วก็กดพุ่งครับ ครับจะเหินมาไกลแบบนี้เลย ซึ่งมันจะย่นระยะเวลาได้เร็วมากๆครับ ยิ่งเราทำคล่องๆแบบ เข้าไปตรงนั้นแบบง่ายๆ แล้วก็กดพุ่งทันที มันจะติดง่ายมากเลยครับ แต่คืออันนี้ผมทำครั้งครั้งที่สอง เออติดยากมาก ถ้าทำติดคือพลิกเกมครับพลิกเกม ถ้าถูกมุมมันจะมันจะเลยเส้นเข้าไปเลย คือมันจะเข้าไปในเส้นเลย แบบพุ่งปั๊บเข้าไปในเส้นชนะทันที ถ้ามุมมันดีนะครับ มา ไปใกล้ถึงบั๊กแล้ว เรียกว่าบั๊กดีไหม มันเรียกว่าเทคนิคของเกมแล้วกัน เทคนิค เทคนิคใหม่ที่ทำยาก แต่ผลลัพธ์ดี ใช้แซงได้ง่ายมาก อันนี้พลาดนะครับ เนี่ยมันก็จะเสียจังหวะเยอะอยู่ถ้าพลาด คือมันต้อง น่าจะต้องไซด์เวย์เข้าไปให้ชนขอบแบบ แบบไซด์เวย์เข้าไปแนบขอบตรงนั้นน่ะ เนี่ยไซด์เวย์เข้าไป กดเข้าไปเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ